วิธีแทงหวย ธกส เลือกเมนูแทงหวย เลือกหวย ธกส หวย ธกส ออกรางวัลในวันที่ สิบหก ของทุกเดือน ปิดรับแทงเวลา เก้านาฬิกาในวันที่ออกรางวัล อ่านกติกาเพิ่มเติมได้ที่ปุ่มกติกา การแทงเลขมีสองแบบ คือเลือกจากแผงและกดเลขเอง วิธีเลือกจากแผงมีให้เลือกดังนี้ สามตัว เลือกแทงแบบสามตัวบนและสามตัวโต๊ด สองตัว เลือกแทงแบบสองตัวบนและสองตัวล่าง เลขวิ่ง เลือกแทงแบบวิ่งบนและวิ่งล่าง โดยสามตัวและสองตัวสามารถใช้ปุ่มกลับตัวเลขเพื่อกลับเลขที่แทงได้ด้วย เลือกจำนวนตัวเลขที่ต้องการแทง เลือกตัวเลขจากแผงแล้วกดปุ่มใส่ราคา ระบบจะแสดงรายการตัวเลข หากต้องการลบเลขซ้ำให้กดปุ่มตัดเลขซ้ำ ใส่ราคาที่ต้องการแทงในแต่ละช่อง หรือใช้ระบบใส่ราคาเท่ากันทั้งหมด แล้วกดปุ่มส่งโพย ตรวจดูโพย แล้วกดปุ่มยืนยันการส่งโพย คุณสามารถเรียกดูโพยที่ส่งแล้วได้ที่ปุ่มประวัติโพย หรือเมนูโพยหวยที่หน้าหลัก วิธีกดเลขเอง คุณสามารถระบุตัวเลขเองได้ทันที และแบบสองตัวบนและสองตัวล่างจะมีตัวเลือกเพิ่มเติม เลือกจำนวนตัวเลขที่ต้องการแทง ระบุตัวเลขลงในช่อง แล้วกดปุ่มใส่ราคา ระบบจะแสดงรายการตัวเลข แล้วกดปุ่มส่งโพย ตรวจดูโพย แล้วกดปุ่มยืนยันการส่งโพย คุณสามารถเรียกดูโพยที่ส่งแล้วได้ที่ปุ่มประวัติโพย หรือเมนูโพยหวยที่หน้าหลัก